สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเก็บเห็ดมาเยอะแยะแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำการล้างเห็ดค่ะ เห็ดมัตสึตาเกะนะคะ หรือว่าเห็ดไพน์ ที่ไปเก็บมาเนี่ยเขาอยู่ใต้ดินนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเปื้อนดินเยอะมาก เราก็เลยต้องมาทำการล้างนะคะ อันนี้เป็นเห็ดดอกที่บานแล้วนะคะ เราจะทำการล้างน้ำแล้วก็เอาผึ่งให้แห้ง หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปทำการ หั่นนะคะ ไม่ใช่ผึ่งให้แห้งเลยนะคะ ผึ่งให้หมาดๆ แล้วก็จะทำการหั่นนะคะ แล้วก็เอาไปตากค่ะ ตัวเห็ดตัวนี้นะคะ ตอนที่เขายังเด็กๆเนี่ย เขาจะมีเยื่อหุ้มอยู่นะคะ เยื่อหุ้มนะคะ ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วพอเขาโตยืดตัวขึ้นมานะคะ เยื่อหุ้มเนี่ย มันก็จะมาเกาะอยู่ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าดอกปิดนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่พอเขาเริ่มบานออกนะ เยื่อหุ้มก็จะหลุดออกมาจากตรงนี้นะคะ ก็จะมาอยู่อย่างนี้นะคะ เป็นเปลือกอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำความสะอาดโดยการลอกเยื่อหุ้มตรงนี้ออกนะคะ บางคนเนี่ยเขาแบบ ถนอมเห็ดมากนะคะ คืออยากกินทุกส่วน <laughs> เขาก็จะไม่ไม่ทำการไม่ลอกเยื่อออกอย่างนี้นะคะ เขาจะใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าเปียกนะคะ เช็ดเช็ดเอาสิ่งสกปรกออก แต่ของเราเนี่ยเห็ดมันได้เยอะมากนะคะ กินทิ้งกินขว้างได้ <laughs> คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะคะ เห็ดตัวนี้มันราคาแพงก็จริง แต่ว่าเราไปเก็บมาเองค่ะ มีปริมาณเยอะนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้เลยนะคะ ลอกค่ะ ตอนนี้ขาเขาก็จะขาวจั๊วะละ เห็นไหม ตรงไหนดำๆก็ตัดออก หรือว่าจะเวลาที่ล้างน้ำใช้ฟองน้ำขัดถูเอาก็ได้ค่ะ แต่เราตัดออกเลยนะ เห็นไหมคะ รอบๆดอกเขาเนี่ย ใต้หมวกดอกเนี่ยค่ะ จะมีสิ่งสกปรกเยอะแยะเลยนะคะ ดินจะไปฝังอยู่ข้างใน ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดด้านบนก่อนนะคะ ล้างน้ำก่อน แล้วเราค่อยเอาน้ำฉีดด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราทำดอกอื่นๆให้เสร็จก่อนนะ ดอก นี่ อันนี้ลอกง่ายนะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาเลยนะคะ ไอตัวเยื่อเขาเนี่ย บางอันนี่เขาจะติดเลยนะคะ ต้องใช้มีดขูดเนี่ย เห็นไหม อย่างเงี้ย มันติดเป็นผิวหนังชั้นที่สอง เป็นชั้นผิวหนัง ไม่ใช่ผิวหนังชั้นที่สอง เป็นชั้นผิวหนังนะคะ เราก็ทำทำการขูด ขูดอย่างนี้ ค่อยๆขูดนะคะ ขูดหนามันก็ออกหนา เอาเนื้อเห็ดออกไปด้วยนะคะ แต่ถ้าขูดบางเราก็จะได้แต่เฉพาะ ตัวเยื่อนะคะออก เห็นไหมคะ ขาวแล้ว เห็ดอันนี้คือตอนที่เขาเราเก็บมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความชื้นอยู่นะคะ การลอกก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ การขูดการลอกจะง่ายมากๆเลย แต่ว่าเมื่อวานนี้เราเหนื่อยมาก เราเก็บเห็ดมาเมื่อวานนี้นะคะ เราก็เลยเอาวางผึ่งไว้ค่ะ ไม่ให้เขาทับทับกันจนแบบกลายเป็นเห็ดช้ำแล้วก็เสียเน่าเสียนะคะ แล้วก็วางผึ่งเรียงในถาดเอาไว้ หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็มาทำวันนี้นะคะ เห็ดเขาก็จะแห้งๆนิดนึงนะคะ คนที่เขาอยากเก็บสดไว้กินนานๆเนี่ยค่ะ บางคนเนี่ย คนที่เขาถนอมเห็ดเนาะ คือแบบ เห็ดตัวนี้มันราคาแพงเนาะ เขาก็จะใช้แค่ผ้าเปียกค่ะ เช็ด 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 เช็ดดิน เช็ดอะไรออก ตามก้านตามขาเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ลอกไม่อะไร แล้วก็ไม่ ไม่ให้โดนน้ำเยอะนะคะ แล้วดอกที่เขาจะทานเนี่ย ดอกที่เขาเรียกว่ามันเป็นมีสรรพคุณทางยา ดอกเขาจะปิดค่ะ เยื่อหุ้มเขาจะปิดอยู่ใต้ดอกนะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูเป็นตัวอย่าง แบบนี้ค่ะ เห็นไหม เยื่อหุ้มเขาจะปิดอยู่ใต้ดอกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะคะ แต่อันนี้ไซส์เขาจะเล็กนะคะ มันจะมีเบอร์หนึ่งที่แบบไซส์ใหญ่ๆแบบดอกประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากเลย แต่เราล้างไปหมดแล้วนะคะ เหลือดอกเล็กอย่างนี้นะคะ เนี่ยดอกปิดอย่างนี้นะคะ เขาราคาจะค่อนข้างสูง นี่คือสูงที่สุดนะคะ ในบรรดาดอกแต่ละอย่างนะคะ มีปิดทั้งหมด เปิดนิดนึง เปิดมาก เปิดทั้งดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ย ก็จะล้างแตกต่างจากอันนี้นิดนึงนะคะ คือเราจะไม่เอาเยื่อเขาออกเวลาล้าง แต่พวกนี้เยื่อมันเปิดหมดแล้วค่ะ เราก็จะล้างทั้งข้างนอกข้างในเลย เพราะว่าเศษสิ่งสกปรกเข้าไปอาศัยอยู่ข้างในใต้ในครีบดอกแล้วนะคะ ส่วนไอ้ดอกตูมดอกเนี้ยนะคะ เยื่อเขายังปิดอยู่ สิ่งสกปรกไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็ล้างเฉพาะรอบนอก มาลอกขาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการล้างแล้วนะคะ อ๋อ ที่บอกว่าคนที่เขาถนอมเห็ดอ่ะ เขาใช้ผ้าเช็ดเอาค่ะ เขาไม่ล้างน้ำอย่างเรานะ ยกเว้นว่าเขาจะทำอาหารแล้วอ่ะ เขาถึงจะเอาออกมาล้าง แต่อย่างเรานี่คือแบบมันมีเยอะมาก แล้วก็ดอกมันบานหมดแล้วค่ะ ก็สิ่งสกปรกมันยัดเยอะแล้วนะคะ มันไม่สามารถที่จะแบบมาเอ่อทนุถนอมนะคะ ไม่งั้นสิ่งสกปรกพวกนี้จะเอาออกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำการล้างนะคะ ล้างน้ำไปเลย ล้างตรงๆไปเลย อ่ะ เดี๋ยว นะคะ เราก็จะมีนะคะ ฟองน้ำ อันนี้เป็นฟองน้ำใหม่นะ ที่เราใช้สำหรับล้างเห็ดโดยเฉพาะนะคะ เราก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยค่ะ เปิดน้ำใส่นะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำขัดถูรอบๆดอก เอาพวกเศษผงเศษหญ้าสิ่งสกปรกนะคะ ที่ดิน ออกจากดอกเห็ดนะคะ น้ำแรงไปหน่อย การล้างเห็ดนี้ เราว่ามันเป็นการเปลืองน้ำมาก ไอ้คั้นจะใส่น้ำใน ใน ใน อ่า ในอ่าง ในถัง ในถ้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วดอกเห็ดจุ่มลงไปอ่ะ มันก็ดินมันเยอะค่ะ เดี๋ยวดอกเห็ดก็จะไปฝังใต้ครีบดอกอีกนะคะ มาลำบากล้างใต้ครีบออกอีก ที่เราทำเนี่ย เราจะทำด้านบนก่อนนะคะ เพราะถ้าเราทำความสะอาดด้านล่าง แล้วเราล้างด้านบนมันก็จะไหลลงไป เพราะฉะนั้นทำด้านบนให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปล้างขานะคะ ล้างขาเสร็จแล้วก็ค่อยล้างครีบ ครีบดอกค่ะ ครีบใต้หมวก พูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยเลย เนี่ย อย่างเงี้ยถือว่าสะอาดแล้วนะคะ ไอ้พวกที่มันเป็นเศษแดงๆเนี่ย เป็น เป็นลาย ลายของ เอ่อ ของดอกค่ะ แล้วก็เป็นเยื่อเมือกนะคะ เยื่อที่มันหุ้มดอกอยู่ มันออกไม่หมดค่ะ เราเอาแค่แบบเศษขี้ดิน เศษสิ่งสกปรกออกก็พอค่ะ บางคนที่เขา เอ่อ ชอบทานเห็ดนะ เขาก็จะลอกออกเลยค่ะ ลอก ลอกเยื่อตรงนี้ออกนะคะ มันจะเป็นเยื่อเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่ลอกนะ เราแค่ล้างทำความสะอาด แล้วก็ถูขาให้สะอาดค่ะ ล้างมือตัวเองด้วย เดี๋ยวเศษฝุ่นมันติด หลังจากนั้นก็เปิดน้ำแรงๆเลยค่ะ เปิดน้ำแรงๆนี่เลย ฉีดนะคะ ฉีดเอาสิ่งสกปรกตรงใต้หมวกออก นี่ เดี๋ยวให้ดูใต้หมวกนะคะ เนี่ย ขาวสะอาดแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ สิ่งสกปรกต่างๆ เศษดิน เศษใบไม้นะคะ ออกหมดแล้ว เราก็ทำการสับบัดสับบัดนะคะ ให้น้ำออกนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปวางผึ่งให้แห้งค่ะ ก็ล้างดอกอื่นๆต่อนะคะ อันนี้เอามาให้เขาโดนน้ำก่อนก็ได้ค่ะ ดินจะได้ออกง่ายๆนะคะ ดอกที่สอง สะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้มันเป็นไอ้นี่เนื้อเขานะคะ เนื้อเห็ด อันนี้ก็จะเป็นที่เนื้อกลีบค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งสกปรกนะคะ ไม่ต้องกังวล ยังเหลืออยู่อีกนะคะ เพียบเลย นะคะ อีกถาดใหญ่อีกเป็นร้อยดอกเลยนะคะ ขอตัวไปล้างเห็ดต่อกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ